สวัสดีจ้า ถึงขั้นตอนการทำน้ำยาขนมจีนแล้วเนาะ อันนี้ก็ต้มเครื่อง ใส่ปลาทูเค็ม เดี๋ยวมันเปื่อยแล้วก็จะเอามาโขลกเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็เปื่อยแล้ว รอโขลก เชฟ อันนี้เป็นคนเฮ็ดเด้อค่ะ อันนี้คนเฮ็ด โอ้ย เริ่มสิมีลมแล้วเนาะค่ะเนาะ ดอกข่า กินกับป่นกบบ้านเราเนาะ ป่นกบป่นปลา แซ่บ อันนั้นก็ดอกคูณ สวย ป้าอ้อยมักดอกไม้สีเหลือง ค่ำแล้วนะคะ สี่โมงลมเริ่มมีแล้ว เอฟ ซี บ่ต้องอยากเห็นหน้าผู้บ่าวป้าอ้อยเด้อ เพิ่นยังบ่อยากออกกล้องเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยจะบ่ถ่ายเพิ่นดอก ฟังแต่ป้าอ้อยเบิ่งแต่ป้าอ้อยก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ค่ำแล้วก็ยังแดดเปรี้ยงๆ สี่โมงกว่าแล้วเดะนี่ แดดยังร้อนอยู่ คิดฮอดบ้านขนาด อยากกลับบ้านแล้วล่ะ กลับไป <laughs> หาอีคิวเนาะค่ะเนาะ กลับจักมื้อสองมื้อจั่งซี้ก็ยังไค สักมื้อหนึ่งเดี๋ยวป้าอ้อยก็กลับไปหาอีคิว รอเวลาที่เหมาะสม รอเวลาที่เหมาะสม จั่งใดป้าอ้อยก็ได้กลับอยู่แล้วล่ะ บ้านเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เป็นไปบ่ได้ที่ป้าอ้อยจะบ่กลับเลย น้ำยาขนมจีนคลิปที่สองก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ <laughs> เพื่อจะเอามาตำมาโขลก โอ้ย ถ้าเบิ่งตอนป้าอ้อยกินพู้นน่ะบ่ กำลังหอมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะได้โขลกน้ำยาขนมจีน ถ้าเบิ่งขั้นตอนการโขลกน้ำยาเนาะค่ะเนาะ นี่ถึงขั้นตอนการโขลกเนาะค่ะเนาะ แล้วป้าอ้อยโขลกไป ใส่ขมิ้นนำด้วยค่ะ มันจะได้สีสวย ก็จะสะเนือนแหน่เด้อ เพราะว่าป้าอ้อยถือกล้อง บ่ได้ตั้งเนาะ หาหม้องตั้งบ่ทันได้ โคโลเคเล่อยู่ ไอ้หัวกระชายมันจะแข็งแน่เนาะค่ะ แต่ว่าพวกขมิ้นพวกอันนั้นน่ะมันเละหมดแล้ว โขลกไปเรื่อยๆเนาะค่ะจนมันละเอียดหรือจนกว่าสิพอ แล้วเราค่อยเอาเนื้อไก่ลงนะคะ ตักเนื้อไก่ พอเครื่องมันจะละเอียด สีขมิ้นออกสีเหลืองอ่อน ค่ะ บัดนี้ก็ เอาไก่ใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่เนื้อไก่ ใส่เนื้อไก่ลงไป โขลกให้ละเอียดเนาะบัดนี้ ป้าอ้อยฮ้อนคัก เพื่อสิละเอียด เต็มครกปวดแขน น้ำยาขนมจีน น้ำยาไก่ กระเด็นกระเด็นกระดอนเต็มเสื้อเลย สวยงามมากสี หัวของกระชายมันจะแข็งเนาะค่ะ มันจะตำยากแน่ มันบ่ค่อยละเอียดหรอก ตำพอบุกก็พอแล้ว หอมกลิ่นกระชาย ถ้าไม่เผ็ดเราก็ค่อยเอาพริกป่นโรยเวลากินนะคะ อุ้ย ฮ้อนแล้วออกแสบโตแสบ เชฟเหงื่อย้อยเหงื่อย่ำ เหมือนเนื้อปลาเลย ขอโตตำก่อนนะคะเนาะ เบิ่งตอนที่จะเสร็จเนาะค่ะ ค่ะ บัดนี้เราก็เอากะทิลงหม้อเนาะค่ะเนาะ อืม อันนี้จะเป็นส่วนหัวของกะทิเนาะค่ะเนาะ ส่วนหางเราเอาไว้ลงทีหลัง เช็ดหน้าไหม ฮ้อนเนาะค่ะ ก้างปลา เดี๋ยวป้าอ้อยเฮ็ดเสร็จป้าอ้อยก็จะทยอยเก็บเครื่องขึ้นไปไว้ทีละหน่อย มันหลายๆเอาขึ้นไปทีเดียวบ่หมด ตกปลา แต่ไม่ได้ปลาหรอก บรรยากาศรอบตึก ยางมะม่วงมันตกลงมาพื้นเนาะค่ะ เต็มหมดเลย ได้ออกมานั่งอยู่ข้างนอก ข้างนอก นอกต้นมะม่วง นี่ค่ะ กะทิได้ที่แล้ว เราก็เอาอันนี้ลงไปเนาะค่ะเนาะ เข้มข้นมาก เนื้อเต็มครกเลย อกไก่หนึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะ ที่เราเอามาตำใส่ ใส่เนื้อส่วนอกมัน อืม มีเชฟประจำตัวทำให้กิน ป้าอ้อยเฮ็ดบ่อันนั้นเนาะค่ะ ป้าอ้อยบ่ถนัด บ่ถนัดกะทิ ป้าอ้อยถนัดเฮ็ดน้ำยาป่ามากกว่า เนี่ยเข้มข้นขนาด เป็นตาแซ่บ อืม เบิ่ง อันนี้อีกกะละมังหนึ่ง เครื่องมันเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เทใส่ทีหลังค่ะ ค่ะ ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ เข้มข้นมากจ้ะพี่น้อง เดือดปุ๊บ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 ขึ้นเลย ทีนี้เราก็จะเติมหางกะทิลงไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้หางกะทิเนาะค่ะ เติมหางมันลงไป โอ้ เพื่อเอาในกะละมังนั้นมาลงกะเต็มหม้อพอดีจ้ะ เบิ่งหน้าเชฟ มื้อนี้ป้าอ้อยเป็นผู้ช่วย ป้าอ้อยบ่ถนัดกะทิ ป้าอ้อยซูมมาช้าๆมาให้เบิ่งมะฮุ่งสองต้นนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> สะออนแต่มะฮุ่งสองต้นนี้ล่ะ หน่วยพอดีตำเลย ตำอิ่มเลยค่ะ หน่วยซ้ำนี้ กินผู้เดียวนี่ตำอิ่ม หน่วยสวยมาก นี่เขาเจ้าเด็ด ถ้าเขาเจ้าบ่เด็ดยิ่งจันดกไปกว่านี้อีก ห้อยเขาเจ้าเด็ดไปตำ อันนี้ก็พวกใบแมงลัก ผักหอมเป๋ คือชี่ใบเลื่อยนะคะ แต่บ้านป้าอ้อยเอิ้นผักหอมเป๋ โอ้ ฮ้อน เนื้อป้าอ้อยพอดี พอดีทอด ป้าอ้อยสิลองย่างกินอยู่จักชิ้นหนึ่ง มันมีไฟเนาะค่ะ ย่านเค็มอยู่ป้าอ้อยไอ้โรยอะไรนะ รสดีลงหน่อยหนึ่งมันย่านมันเค็ม ทอดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่สุดยอดเลยค่ะแซ่บ แต่รอบนี้ป้าอ้อยใส่น้ำตาลหลายเนี่ยจักหน่อยอยากให้มันออกหวานเนาะค่ะ หันกลับมาดูหม้อเรา กำลังเดือดขึ้นเนาะค่ะเนาะ ถ่านมันอ่อนโพดบ่เฮ้ย ป้าอ้อยก็เป็นคนใจร้อนเนี่ยจักหน้อย เข้มข้นมากเลย <laughs> อันไหนที่มันไม่ละเอียดก็เคี้ยวเอา โขลกไม่ไหว มันเหนียว
เต็มหม้อเลย
เต็มหม้อพอดี เทนี้ลงไป เอาใกล้ๆ แล้วก็ปิดฝาเลยทีนี้ ปรุงเลย เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ เต็มหม้อเลย น่ะ ขนมจีนน้ำยาไก่ยั่วๆจ้า มากินด้วยกันเด้อ เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยว ปรุง ปรุงเสร็จแล้วป้าอ้อยก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแบตโทรศัพท์ป้าอ้อยเหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันจะถ่ายต่อไปบ่ได้ละ ใส่รสดีแล้วก็น้ำปลาร้า อืม กลิ่นน้ำปลาร้าหอมชุยเลย ก่อนหน้านี้ก็ใส่เกลือลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เราบ่ต้องใส่หยังหลาย เพราะว่ามันอร่อยแล้ว อืม
น้ำตาล
ไม่ได้เอาน้ำตาลลงมา
แบบ เค็มเลย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแบตโทรศัพท์ป้าอ้อยจะหมดแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อค่ะเด้อ กดติดตามป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้า ไปแล้วจ้า รักและเป็นห่วง เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าเด้อ อากาศร้อนกินน้ำหลายๆเด้อค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย